ทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย บายซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยจะพบครั้งบอลไทยครับเราดูข่าวบอลไทยเย็นนี้กันดีกว่านะผมว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเย็นนี้ ดีกรีแน่นแน่นอนสื่อสเปนตีข่าวทีมไทยลีกร่วมวงล่าอดีตเทพบาร์เซโลนา โดยสื่อแดนกระทิงดูดรายงานมาว่าทีมในไทยลีกกำลังให้ความสนใจล่าลายเซ็นอดีตเด็กเทพเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนานะฮะ โดยเว็บไซต์สปอร์ตสื่อสเปนนะผมรายงานมาว่าไก่อาซูรินอดีตเยาวชนของทางบาร์เซโลนากำลังได้รับความสนใจจากสโมสรในไทยในการคว้าตัวไปเสริมทัพ โดยปีกชาวอิสราเอลเคยโด่งดังสมัยอยู่ในทีมเยาวชนของเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาถึงขั้นได้รับความสนใจจากทีมดังในพรีเมียร์ลีกอย่างอาร์เซนอลในยุคของอาร์เซนเวนเกอร์และก็ยักษ์ใหญ่ลอนดอนอย่างเชลซีสมัยที่คาร์โลอาเชลติคุมทัพมาแล้วก่อนที่แข้งวัยสิบเก้าปีคนนี้ในขณะนั้น จะเลือกซบกับทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังหมดสัญญาแทน ขณะเดียวกันยังมีรายงานมาว่าบรรดาสโมสรทั้งในศึกเคลีกหนึ่งและก็เคลีกสองของทางเกาหลีใต้นะครับรวมถึงวีลีกของเวียดนามสนใจอยากจะได้ลายเซ็นแนวรุกชาวอิสราเอลคนนี้ซึ่งใกล้บรรลุข้อตกลงกับสโมสรในทวีปเอเชียเต็มทีแล้ว สำหรับไกอาซูรินปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปีนะฮะเป็นผลผลิตจากมาลามาเซียผ่านการเล่นให้กับทีมรุ่นอายุ ยู สิบหก ยู สิบเก้า และก็บาร์เซโลนาเบก่อนย้ายไปยังแมนเชสเตอร์ซิตี้แต่ได้เล่นเพียงแค่ทีมสำรองเท่านั้นและถูกปล่อยไปให้กับไบรตันยืมใช้งานหลังหมดสัญญาต้องกลายเป็นแข้งพเนจรย้ายไปเล่นอีกหลายสโมสรทั้งฟราซิงซานตาเดกรานาดาเอสกูเลส และก็เรอัลมายอนกานั่นเอง ฤดูกาล สองพันสิบหก ก็ย้ายกลับบ้านเกิดไปร่วมทีมฮาโปเอลเชลอาฟีในลีกอิสราเอลก่อนมาอยู่กับทางซาบาเดลในลีกระดับสามของสเปนในช่วงสั้นๆนะฮะตามมาด้วยไครัตเอมาตี้ในคาซัคสถานและก็โปลิสเทนิก้าไอซีในลีกสูงสุดของโรมาเนียไปสโมสรล่าสุดนอกจากนี้ยังเป็นแข้งอายุน้อยที่สุดที่ถูกเรียกติดทีมชาติอิสราเอลชุดใหญ่ในวัยเพียงแค่สิบเจ็ดปีโดยลงเล่นไปทั้งหมดหนึ่งเกมกันเลยทีเดียวเอานะผมเป็นว่างานนี้นะฮะทีมไหนกันแน่ในไทยลีกนะผมสนใจแข้งต่างชาติคนนี้แต่ว่าต้องเป็นทีมที่ top top hot hot หน่อยนะฮะในไทยลีกถึงจะสามารถซื้อเขาคนนี้ไปร่วมทีมได้นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะผมว่าเขาจะย้ายมาเล่นที่เมืองไทยไหมต้องรอรุ้นกัน เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประธานเจลีกย้ำให้ความสำคัญสุขภาพแฟนบอลพร้อมวางกฎป้องกันโควิด สิบเก้า โดยทางมิซึรุมุราอินะผมประธานของศึกฟุตบอลเจลีกญี่ปุ่นนะฮะระบุหลังประเทศญี่ปุ่นกลับสู่ภาวะปกติโดยตอนนี้ยังคงต้องระมัดระวังในเรื่องของการจัดการเตรียมการแข่งขันใหม่และให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของผู้คนเป็นอันดับแรกเลย จากข่าวที่รัฐบาลญี่ปุ่นได้ประกาศยกเลิกภาวะฉุกเฉินอย่างเต็มรูปแบบจากวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า ทำให้ทีมต่างๆในศึกเจลีกและก็ลีกอื่นๆนะฮะได้ลงสนามกลับมาฝึกซ้อมกันอีกครั้งล่าสุดมิซึรุมุราอินะครับผมประธานเจลีกได้ให้สัมภาษณ์ผ่านแฟนเพจอย่างเป็นทางการของเจลีกมาว่า ถึงแฟนฟุตบอลและก็ผู้สนับสนุนเจลีกทุกท่านนะครับ ผมขอขอบคุณแฟนฟุตบอลและก็ผู้สนับสนุนทั่วประเทศอย่างจริงจังที่ทุกคนอยู่กับบ้านมาโดยตลอดเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า โดยในขณะนี้สโมสรต่างๆกำลังฝึกซ้อมต่อนะฮะโดยใช้มาตรการต่างๆเพื่อความปลอดภัยแม้ว่าเราจะเห็นสัญญาณที่ดีแต่จะยังคงระมัดระวังในการจัดการเตรียมเริ่มการแข่งขันใหม่ในลีกโดยให้ความสำคัญเรื่องสุขภาพของผู้คนเป็นอันดับแรกกันเลยทีเดียว ผมหวังว่าทุกคนจะยังคงใช้มาตรการต่างๆเพื่อป้องกันการติดเชื้อและเพื่อปกป้องคนที่รักและบ้านเกิดของคุณต่อไปนี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางประธานเจลีกนะฮะได้ย้ำได้ให้ความสำคัญกับสุขภาพเป็นหลักนะฮะซึ่งต้องรอดูต่อไปว่าการจะเข้าไปชมในสนามนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับผมไม่ใช่อุ้มตุ๊กตายางเข้าไปเหมือนทางเคลีกนะฮะไม่อย่างนั้นโดนแน่นอนนะครับผมโดนปรับอ่วมกันแน่งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ใครจะแทนที่สารัชอยู่เย็นในรังของ เอส ซี จี Stadium อืมเรื่องนี้น่าคิด โดยสาวกกิเลนพยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดนะผมกำลังรุ้นอยู่ว่าใครนะฮะจะเข้ามาแทนที่สารัชอยู่เย็นในบทบาทมิดฟิลด์จอมทัพคนใหม่ของทีม โดยณเวลานี้ถ้าเกรดฝีเท้าดีดีกรีดีคงต้องเบอร์ใหญ่ระดับซูเปอร์สตาร์ดีกรีทีมชาตินะฮะจะอยู่ในตำแหน่งเดียวกับสารัชอยู่เย็นที่คิดว่าน่าสนใจมีใครกันบ้างเรามาดูกันเลยครับ เริ่มจากคนที่หนึ่งนะฮะพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุล พิธิวัฒน์คนนี้เป็นมิดฟิลด์จอมทัพของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดที่พาต้นสังกัดคว้าแชมป์ไทยลีก สองพันสิบเก้า กลายเป็นผู้เล่นในสไตล์ box to box ที่น่าสนใจที่สุดในไทยลีกไปแล้วในตอนนี้เทียบฟอร์มปัจจุบันพิธิวัฒน์อาจจะตีคู่กับสารัชแบบไม่ห่างกันสักเท่าไหร่นักและหากว่านะผม เอส ซี จี เมืองทองทุ่มซื้อพิธิวัฒน์คนนี้มาร่วมทีมได้จริง กิเลนพยองจะมีเกมแดนกลางที่แข็งแกร่งอย่างแน่นอนแต่ต้องแลกกับการทุ่มเงินที่สูงอยู่พอสมควรหลังจากที่พิธิวัฒน์เพิ่งต่อสัญญาใหม่กับทางสิงห์เชียงรายมาหมาดๆต่อมาเป็นคนที่สองพีรดล ฉ่ำรัศมี โดยเจ้านิวคนนี้นะผมมิดฟิลด์แกนหลักของทางสมุทรปราการซิตี้ที่ถือเป็นอดีตนักเตะเก่าของทาง เอส ซี จี เมืองทองรายนี้มีทีเด็ดทั้งการจ่ายบอล control บอลให้กับเกมไหลลื่นหากได้เจ้านิวคนนี้มายืนแทนที่สารัชก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งดีลนะผมที่ทำให้เกมแดนกลางของกิเลนพยองกลับมามีชีวิตชีวากันอีกครั้งและฟอร์มของพีรดลนั้นกำลังอยู่ในฟอร์มที่มั่นใจสุดๆในตอนนี้อีกทั้งยังมีทีเด็ดจากการเล่นลูกนิ่งที่ไม่ธรรมดาอีกด้วย และคนซ้ายคนที่สามนะผมก็คือวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญ โดยทางเจ้ายิมวรชิตนะผมกองกลางดาวรุ่งของทางทีมฉลามชลชลบุรี เอฟ ซี ที่ต้องบอกว่าเขานั้นไม่ค่อยแสดงทีเด็ดให้ทีมในยุคของโค้ชเตี้ยสะสมพบประเสริฐเท่าที่ควรนักตัวเลือกนี้แม้ว่าตำแหน่งของทั้งวรชิตกับสารัชอาจจะแตกต่างกันอยู่บ้างแต่ก็น่าสนใจมาว่าหากวรชิตจะลองแสวงหาความท้าทายใหม่ๆในการค้าแข้งโดยทักษะบอลของวรชิตนั้นดูแล้วน่าจะผสมผสานกับกองกลางกิเลนพยองอย่างสหรัฐกัญญโรจน์รวมไปถึงพัชรพลอินทนีได้เป็นอย่างดีและเป็นอีกหนึ่งเดียวที่ฮือฮามากนะฮะถ้ามีการย้ายทีมขึ้นจริง นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงสามตัวแทนของทางสารัชอยู่เย็นนะฮะที่จะย้ายมาสมทบกับทางกิเลนพยองอยู่ที่ว่าทางกิเลนพยองนั้นจะเลือกใครกันแน่สามคนนี้ต้องรอลุ้นกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ ตัดสินใจยากที่สุดในชีวิตเจ้าตังบอกเลยร่ายยาวหลังราเมืองทองซบบีจี โดยเจ้าตังสารัชอยู่เย็นโพสต์ข้อความความรู้สึกครั้งแรกหลังย้ายจาก เอส ซี จี เมืองทองนะฮะไปซบรัง บี จี ปทุมยูไนเต็ดที่ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยได้กล่าวขอบคุณโอกาสที่ได้รับจากการเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรรวมถึงขอบคุณแฟนบอลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองนะฮะแต่การย้ายทีมเป็นวิถีของฟุตบอลการกล่าวปิดท้ายคำสั้นขอบคุณมากๆครับ หลังจากเจ้าตังสารัชอยู่เย็นได้ย้ายร่วมทีม บี จี ปทุมนะฮะอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมาเจ้าตัวโพสต์ถึงความรู้สึกมาว่าถึงแฟนกิเลนผยอง สิบเอ็ด ปีในสีเสื้อของเมืองทองยูไนเต็ดสำหรับผมมันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยหลากหลายความรู้สึกจากน้องเล็กของบ้านในช่วงที่เป็นเยาวชนและก้าวขึ้นมาสู่ทีมชุดใหญ่จนมาเป็นพี่ใหญ่ของบ้านหลังนี้และผมได้รับโอกาสดีๆมากมายจากที่นี่ได้มีโอกาสไปร่วมงานกับพี่ๆน้องๆนักฟุตบอลสตาฟโค้ชทีมงานทุกคนได้เรียนรู้ประสบการณ์มากมายในโลกของฟุตบอลทั้งการเป็นส่วนหนึ่งของการคว้าแชมป์ไทยลีกการเล่นในระดับสโมสรเอเชียรวมไปถึงโอกาสรับใช้ทีมชาติอีกด้วยครับ ถ้ามีสโมสรแห่งนี้ผมก็อาจจะไม่มีประสบการณ์เหล่านี้ผมขอกราบขอบพระคุณผู้มีพระคุณในสโมสรทุกท่านที่มีความเมตตากับผมอย่างมหาศาลโดยเฉพาะคุณรุงละวิหัวโรทองนะฮะซึ่งมีความเมตตาผมและก็ครอบครัวของผมมาโดยตลอด ตั้งแต่เมื่อคุณพ่อของผมนั้นทำงานอยู่ในบริษัทของทางคุณลุงนะฮะผมและคุณลุงก็ได้ให้ความเมตตาเป็นอย่างมากทั้งคอยชี้แนะและผลักดันให้ตัวผมก้าวหน้าในเส้นทางฟุตบอลมาโดยตลอด และที่ขาดไม่ได้ก็คือแฟนบอลกิเลนผยองขอบคุณที่ให้การสนับสนุนและคอยเป็นกำลังใจให้กับผมเสมอมาเราได้ผ่านช่วงเวลาที่ดีและยากลำบากมาด้วยกันครับ ทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จนั้นก็มีทุกกำลังใจส่งมาให้กับนักบอลเป็นพลังและก็แรงผลักดันที่สำคัญที่สุดนะฮะแต่ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือช่วงเวลาที่ยากลำบากแฟนบอลก็ไม่เคยทิ้งไปไหนคอยเป็นแรงผลักดันเป็นกำลังใจสำคัญให้ผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากมาด้วยกันการกล่าวคำอำลาต่อทุกๆคนนั้นที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของผมในครั้งนี้มันยากลำบากมากครับสำหรับผมเลยนะผมไม่รู้จะสามารถบรรยายความรู้สึกที่ออกมาเนี่ยให้ดูสวยหรูหรือว่าสวยงามยังไงและครบถ้วนที่สุดการก้าวออกจากบ้านหลังนี้เป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดในชีวิตครั้งหนึ่งของผมเลยก็ว่าได้แต่มันอาจจะเป็นวิถีของฟุตบอลอาชีพที่ผมต้องเผชิญอีกครั้งผมต้องไปเจอความท้าทายใหม่ๆในโลกของฟุตบอลผมหวังว่าจะยังคงได้รับการสนับสนุนและการต้อนรับที่อบอุ่นในเวลาที่ผมกลับมาเยือนบ้านหลังนี้อีกสักครั้งหนึ่งครับสุดท้ายผมไม่สามารถเขียนบรรยายความรู้สึกให้ครบถ้วนสมบูรณ์แบบอย่างแน่นอนแต่คงได้กล่าวเป็นคำสั้นๆให้กับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทุกๆคนมาว่าขอบคุณมากๆครับจากสารัชอยู่เย็น นี่ก็เป็นคำพูดของทางสารัชอยู่เย็นนะผมก่อนที่เขาจะย้ายไปซบกับทาง บี จี ปทุมยูไนเต็ดนะฮะซึ่งตอนนี้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดรู้สึกว่าจะเป็นทีมที่ค่อนข้างจะ ซื้อนักเตะมาค่อนข้างจะโหดเหมือนกันนะผมในปีนี้เพราะเป้าหมายของพวกเขาก็คือการลุ้นแชมป์นั่นเองก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะว่าทางสารัชย้ายไปอยู่ที่ บี จี นั้นจะสามารถทำให้ บี จี ทำตามความฝันอย่างที่เขาต้องการได้ไหมต้องรอลุ้นกันต่อไปครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ อาวุธหนักซะแล้วหนองบัวพิษเปิดตัวสุรปาล่าตั๋วไทยลีก โดยสโมสรหนองบัวพิษ เอฟ ซี ทีมในศึกไทยลีกสองนะฮะทำการเปิดตัวติอาโกสุรปาดาวยิงสัญชาติบราซิลรายใหม่เข้ามาสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อย โดยหลังจากที่สโมสรหนองบัวพิษ เอฟ ซี นะฮะภายใต้การกุมทัพของน้าช่วยสมชายช่วยบุญชุมนะฮะตัดสินใจยกเลิกสัญญากับมาร์กอส วินิซิอุสดาวยิงโควต้าต่างชาติของทีมไปได้ไม่นานก่อนที่จะมีข่าวเชื่อมโยงกับทางเจียโก้สุรปาที่แยกทางกับทางระยอง เอฟ ซี พอดิบพอดีเลย โดยล่าสุดนะผมทัพพญาไก่ชนจัดการเปิดตัวเตียโก้สุรปานะฮะดาวยิงสัญชาติบราซิลในวัย สามสิบสอง ปีเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด เซนติเมตรเข้ามาร่วมทีมอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเตียโก้สุรปาคนนี้ผ่านประสบการณ์การค้าแข้งในลีกไทยมากับหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นอุบล ยู เอ็ม ที ลำปาง เอฟ ซี เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี และล่าสุดกับการพาระยอง เอฟ ซี นะฮะสร้างประวัติศาสตร์เลื่อนชั้นสู่ลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกของสโมสรกันเลยทีเดียว เป็นว่างานนี้ใครนะผมจะผ่านด่านปราการหลังของทีมหนองบัวพิษ เอฟ ซี นะฮะต้องเจอไอ้รถถังคนนี้ยืนคุมทางอยู่แน่นอนนะครับก็ต้องรอดูกันต่อไปนะผมว่าแผนการใช้เขานั้นจะเป็นเช่นไรนะฮะก็ต้องรอดูกันต่อไปในอนาคต และนี่นะผมก็เป็นทันข่าวภาคค่ำกีฬาฟุตบอลไทย by ซิโก้สไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะครั้งบอลไทยครับ